ครับขณะนี้ก็ ทางท่านประธานบริษัทเต้าเจี้ยวหงฟ้า หรือบริษัทหงฟ้าฟู้ดโปรดักต์เอ็กซ์พอร์ตอิมพอร์ตจำกัดนะครับ ก็ทำการมอบนะครับทั้งข้าวสารนะครับน้ำนะครับให้ให้กับทางท่าน ตัวแทนของนักรบนิรนามสามสามสามนะครับ วันนี้นะครับบริษัทเต้าเจี้ยวหงฟ้าก็ขอขอบคุณนะครับสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้เราก็นำทีมโดยท่านประธานบริษัทนะครับ คุณรอนบุญเบญจาพิชิตนะฮะประธานบริษัทหงฟ้าฟู้ดโปรดักต์เอ็กซ์พอร์ตอิมพอร์ตจำกัดหรือบริษัทเต้าเจี้ยวหงฟ้านั่นเองนะครับนำโดยท่านพระอาจารย์ดรวรเชษฐ์ปัญญาวชิโร แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับแม้กระทั่ง ท่านดรปวริศชัยชนะนะครับ กิติยศและทุกๆท่านเลยนะครับแม้กระทั่งคุณตุ้ยนะครับ ชมรมสมาคมนะครับนักรบนิรนามสามสามสามนะครับวันนี้ที่ได้มารับมอบนะครับอของบริจาคร่วมต้านภัยโควิดยังไงนะครับบริษัทเต้าเจี้ยวหงฟ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนครับสู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเราต้องชนะและผ่านมันไปให้ได้ครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ